สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกำลังเงิน วิธีเก็บเงินให้ได้ต่อเนื่อง ยืนยาวจนมั่งคั่ง คุณเคยเก็บเงินได้แค่ช่วงต้นเดือน แล้วพอปลายเดือนเงินหายไปไหนหมด หรือคุณเคยตั้งใจจะออม แต่จู่ๆเงินก็ละลายหายไปกับสิ่งเล็กๆ ที่ไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาคุยกันว่าการเก็บเงินให้ได้ตลอดชีวิตเขาทำกันยังไง ข้อมูลเหล่านี้รวบรวมมาจากหนังสือดังหลายเล่ม รวมถึงบทสัมภาษณ์จากหลายแหล่ง มาเริ่มกันเลยครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ เปลี่ยน mindset ก่อนเงินจะเปลี่ยนชีวิตคุณ จากหนังสือ The Psychology of Money Morgan Housel ความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่คุณมองเห็น แต่คือสิ่งที่คุณไม่ใช้ ความรวยที่แท้จริงคือไม่ใช้เงินทั้งหมดที่หามาได้ คนรวยจำนวนมากมีนิสัยเงียบๆ เก็บเงียบๆ ใช้เงินอย่างระมัดระวัง ขอเสริมอีกแนวคิดจาก TED Talk Less stuff more happiness มีของน้อยลงแต่มีความสุขมากขึ้น เรามาเริ่มไปพร้อมกันครับ เปลี่ยนเป้าหมายจากอยากใช้เป็นอยากปลอดภัยทางการเงิน ไม่ใช่ไม่ห้ามใช้จ่ายนะ แต่ต้องรู้ตัวขณะใช้ ข้อที่ สอง ออมเงินแบบไม่ต้องคิดด้วยระบบอัตโนมัติ จากหนังสือเล่มนี้ I Will Teach You to Be Rich Ramit Sethi ระบบสำคัญกว่าความตั้งใจ เทคนิคคือตั้งระบบหักเงินอัตโนมัติทุกเดือน เช่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้เข้าบัญชีออมที่ถอนไม่ได้ง่ายๆ ใช้หลัก pay yourself first ก่อนจ่ายค่าใช้จ่ายอื่น หัวใจสำคัญคือ อย่ารอให้เหลือถึงจะออม ต้องออมก่อนแล้วค่อยใช้ส่วนที่เหลือ ข้อที่ สาม เก็บแบบเห็นผลด้วยบัญชีออมเป้าหมาย จาก The Latte Factor David Bucks คนส่วนใหญ่ไม่ได้จนเพราะรายได้ต่ำ แต่เพราะไม่รู้ว่าเงินหายไปไหนหมด ตัวอย่างบัญชีออมแบบมีเป้าหมาย บัญชีออมฉุกเฉิน สามถึงหก เดือนของค่าใช้จ่าย บัญชีออมเพื่อเป้าหมายใหญ่ บ้าน รถ เที่ยว บัญชีออมเพื่อลงทุน อี ที เอฟ หุ้น ทอง กองทุน หัวใจสำคัญคือ การเห็นเงินเติบโตในบัญชีแต่ละเป้าหมายจะกระตุ้นให้เราอยากเก็บเพิ่ม ข้อที่ ห้า สี่ ลงทุนให้เงินโตใช้เวลาช่วยคุณ จาก Rich Dad Poor Dad Robert Kiyosaki เงินควรทำงานแทนเราไม่ใช่เราทำงานเพื่อเงินไปตลอดชีวิต จาก The Millionaire Next Door เศรษฐีจำนวนมากเริ่มจากการลงทุนทีละน้อยแต่สม่ำเสมอ แนวทางเริ่มต้นการลงทุนง่ายๆ เริ่มลงทุนในกองทุนรวมที่ค่าธรรมเนียมต่ำ ใช้ ดี ซี เอ การลงทุนรายเดือนแบบอัตโนมัติ เลือกลงทุนในสิ่งที่เข้าใจ เช่นกองทุนดัชนี หุ้นปันผล หัวใจสำคัญคือไม่ต้องรอเงินเยอะถึงจะลงทุน เริ่มที่ ห้าร้อย บาทก็ได้ เวลาบวกดอกเบี้ยทบต้น เท่ากับพลังมหาศาล ข้อที่ ห้า สร้างวินัยด้วยเกมเปลี่ยนการเก็บเงินให้สนุก จากคลิปสัมภาษณ์ผู้หญิงที่ออมเงินได้หลักล้านใน ห้า ปี เธอใช้เกมหยอดเหรียญวันละบาท บวกเขียนความรู้สึก บวกเช็คยอดรายเดือน กลายเป็นสนุกและต่อเนื่อง เทคนิคการเก็บเงินเกม ห้าสิบสอง สัปดาห์ เริ่มเก็บวันสัปดาห์ละ สิบ บาท แล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ No Spend Day Challenge เลือกวันไม่ใช้เงินเลย เติมสติกเกอร์หรือสีทุกครั้งที่เก็บเงินได้ ใช้ใน Bullet Journal หรือ Notion หัวใจสำคัญคือ ถ้าเราสนุกกับการออม มันจะไม่รู้สึกเหมือนการอดทนอีกต่อไป ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับว่าใน ห้า ไอเดียที่เรานำเสนอ มีไอเดียไหนที่เหมาะกับคุณมากที่สุด และเพื่อให้ง่ายขึ้นอาจจะลองทำ ห้า ข้อนี้ไปด้วยกันกับพวกเรานะครับ ลองทำดูในเวลาตลอด เจ็ด วันนี้ หนึ่ง. เปิดบัญชีออมแบบแยกจากบัญชีใช้จ่าย สอง. ตั้งระบบหักอัตโนมัติขั้นต่ำ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม. จดทุกการใช้จ่ายในแอปหรือสมุดบันทึก สี่. ตั้งเป้าหมายออมเงินแบบจับต้องได้ เช่น เก็บให้ได้ หมื่น ใน สาม เดือน ห้า. ลอง No Spend Day อย่างน้อย หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ มาฝึกไปพร้อมกันนะครับ การเก็บเงินไม่ใช่เรื่องของรายได้ แต่คือการฝึกใจ ฝึกวินัย และฝึกมองอนาคต ถ้าคุณเริ่มเก็บวันนี้ อนาคตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สุดท้าย หากเพื่อนๆชื่นชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องกำลังเงิน แล้วพบกันอีกครับ สวัสดีครับ